หามื้อใดอีกสิได้ขึ้นบัดนี้
นี่แหละเคลียร์ซุมนี่แหละเรียบร้อยนี่แหละจังขึ้น
โอ้โธ่ สีเหลืองเอมแถมเลย จะขึ้นมังหุงเหิม
เอา แซ่บได้นี่
ยังบ่ทันได้ซีมแซ่บเลย
แรงจังลงโอเลี้ยง สิถ่ายคลิปมาแล้วจังลงจะพาไป
จะได้คือบ่ <laughs> กราบทักทายสบายดีทุกคน สบายดียามเช้าวันใหม่ ลงมาจากภูแล้วทุกคนเอ้ยแต่ว่าบ่ทันได้เมือบ้านใด บ่ทันได้เมือบ้านแล้วก็บ่ทันได้ขึ้นภูพร้อม เพราะว่า เราบ่ทันได้แล้วเวียกแล้วงานทุกคนเอ้ย เวียกงานของเรานี่ก็คือ มัดข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวซอยบ่าวเฮียงเนาะ ก็คือเรามาเป็นลูกศิษย์เพิ่นอย่างเต็มโตหั้นนะ เราก็เลยต้อง บริหารงานซอยเพิ่นว่าซั่นซะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมัดข้าวอยู่พู้นแหละทุกคนเอ้ยเพิ่นนั่นนำหน้านะ ในนามของอาจารย์เพิ่นต้องนำหน้าตลอดเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อีหลีมื้อนั้นมาฮอดเรือนจนว่า8 โมง เพื่อสิลงมาฮอดอันเรือนนะทุกคนเอ้ย ฮอดเที่ยงนะบ่แม่นฮอดเรือนอันนี้เป็นเที่ยงนะบ่าวลาก็หากะฮู้ว่าเป็นเที่ยง คิดว่าเป็นเรือนเพิ่นบ่แม่นทุกคนเอ้ย นี่แหละที่เขาสิเฮาสิมัดในมื้อนี้ อันนี้เป็นฝีมือของบ่าวต่อมหรือว่าพรานต่อมนะเป็นคนตัด เฮาก็สิมัดไปเรื่อยๆมัดลงไปเรื่อยๆตอนนี้ก็สามคนเลย มามัดเขาตอนนี้ สามคนเลย เฮาก็สิไปสอบถามอาจารย์ก่อนแหล้วก่อนเนาะ เป็นทางอาจารย์ หากินเป็นทางอาจารย์สอนมัดเขา สบายดีเด้ออาจารย์
สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน
ลงแต่เช้าแต่เช้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยยงทีบอยู่ยังวะ
<laughs>
เปียกลายช่วงนี้
มื้อใดอีกสิได้ขึ้นบัดนี้
อยากไปป่าก็ยากยังวะ
หามื้อใดอีกสิได้ขึ้นบัดนี้
นี่แหละเคลียร์ซุมนี่แหละเรียบร้อยนี่แหละจังขึ้น
คาดว่าน่าจะบ่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อ
ประมาณนี้แหละ
แล้วเนาะ ไปละบัดนี้ ไปหามัดเขาแล้วทุกคนเลย
อาจารย์สัญญาไข่แตกเนาะอาจารย์สัญญา
โอ้อาจารย์สัญญาเพิ่นนอนอยู่ในเป้ได้ทุกคนตอนนี้ อันเพิ่นมานเด้ เก็บฟอร์มเด้เพิ่นมานเด้ขึ้นไปรอบที่แล้วนี่ไข่แตกผูกอยู่เป้พู้น อันนี้ก็เป็นอาจารย์ต่อมหรือว่าพรานต่อมเนาะสบายดีเด้อบ่าวต่อม
สบายดีสบายดี
โอ้ คู่มื้อนี้คือว่าบ่เห็นอัพคงอัพคลิป
บ่ได้มีเวลาหอดไปถ่ายคลิป
บ่มีเวลาคือเห็นนี่แหละเนาะ
คือเห็นนี่แหละ
แม่นๆๆทุกคนเอ้ยเพิ่นก็แทบจะบ่มีเวลาเลย
เขายุงทีบเลยนี่
อู้บ่หึงกันแล้วเอ้าสู้ๆสู้ๆมัดเข่าแล้วเฮาก็ได้ สิบ่เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้หรอก เฮ็ดมัดน้อยๆเอ้า ถือว่าเรียบร้อยทุกคนฝั่งนี้ เรียบร้อยแล้วยังตั้งแต่ปูนทางพายเบื้องพูน บอนกุกไม้สูงๆพุ่นน่ะทุกคนเลย ทางนั้นก็ยังบ่ลายไปได้เนาะ แล้วก็ทางนั้นยังเกี่ยวบ่ทันแล้วทุกคน คาดว่าน่าจะประมาณอีกวันสองวันพุ่นเพื่อสิได้ขึ้นภู ทางบ่ลาก็ยังบ่ทันได้เมื่อบ้านจักเทื่อพี่น้อง ยังบ่ทันได้เมื่อง่ายดอกเพราะว่า สิซอยอันเพิ่นให้แล้วทางนี้ ซอยเพิ่นให้แล้วทางนี้แล้วก็ สิได้ขึ้นภู ขึ้นภูแล้วลงมาแต่ภูจังสิได้เมื่อบ้านทุกคนเลย แต่ว่าขึ้นภูรอบนี้บ่ฮู้สิมานคือรอบที่แล้วหรือบ่เนาะ รอบที่แล้วนี่โอ้พานเฮียงเพิ่นจัดให้70โลพู้น แล้วก็บ่าวสัญญาเพิ่นจัดอีก บักกันลังน้ำ2โต ถือว่าขึ้นไปรอบที่แล้วคุ้มเลย ขึ้นเทิงก่อนทุกคนเลย ขึ้นไปหาแนวอยู่แนวกินก่อนจักว่ามีอิหยัง น่าสิบ่วิดซี้นหมูคือเก่าหั้นละมั้ง กินซี้นหมูมานี่3มื้อ4มื้อแล้วได้ตั้งแต่มื้อลงมาพู้นได้ ขึ้นไปเบิ่งนำกันอยู่เทิงทุกคนเลย เรียบร้อยนายพรานเฮา
เนาะ บ่เห็นบ่เห็น
กินแต่มัดข้าวเมื่อย สิเฮ็ดหยังกินบ่ต้อมมื้อนี้เฮา
ตำบักหุ่งละ
ตำบักหุ่งบ่
โอเค
โอ้
จานโล หมอบจะเป็นเชฟเด้อมื้อนี้
ตำบักหุ่ง ให้ข้อยเป็นเชฟพร้อม
เออตำบักหุ่งปิ้งสิหลอดแหล้ว
ตะ เออพอดีเลยเนาะ ตำบักหุ่งปิ้ง ซี้นอันนี้แหละทุกคนซี้นแห้งหมูนี่แหละเนาะ จักสิแซ่บบ่แซ่บบ่จักลองเบิ่งก่อน เออนี่บักหุ่ง
บอกมาเจ้าเด้อมื้อนี้
บักหุ่งก็คือสิขูดเรียบร้อยแล้วเนาะ สิเย็นๆนะสิออกมาแต่ตู้เย็นแหละกินบักหุ่งเย็นมื้อนี้เฮา
แสดงว่า
อันนี้มักพริกแห้งใส่มักพริกแห้งเอาทุกคนเลย
เงิน 14,000 14,500
นายพรานเฮียงเพิ่นสั่งมาว่าให้เอาจัดๆเอารสจัดๆเพิ่นว่า
ดินหน้าขาว
เพิ่นมักส้ม หวาน เผ็ด พรานเฮียงเพิ่นบอก
ที่แตกที่ขาวแซ่บอร่อย
ใส่หลายๆโลด
ห่วยใส่ตามอายุเราได้
ตามอายุคนกิน
เออจะคนหาสิกิน
ประมาณ100กว่า
อันนี้เต็มโขกที่จะมากิน
ประมาณ100กว่าทุกคนเลย
แล้วคน
ใส่พริกแล้วกับกระเทียมชืนลงไป
พ่อใส่หน้าให้
นี่น่าสิได้แล้วล่ะเนาะเตรียมตำบัดนี้
ยันเขาหาแล้วหมอเขาโพสในหมองโพส โทษหมองก็ค้อนบากหันจะเขาโพสอาหาร มักบดอาหาร แม่เบิดพวกเขาแล้วเนี่ย ได้
เอาเผ็ดๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาแบบ แลนน้ำบ่ทันโลดนะ
งั้นใหญ่ไป เด็กเน่า
โอ้ใส่ถ้วย ยอมเอาถุงยางไม่เอา
พานทองกับมะลินน้ำมันนี่ก็ได้ เสียบว่าพานทองตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งสูตรมาแต่เมืองส้นผู้ใด
โอ้ เอาเบิ่งสีลองชิมเบิ่ง
สีเบิ่งนอนจากเมื่อเนาะ
ได้มาก
ได้ทีละ
บ่ยากหรอกตัดสองเถื่อ
สีสันน้ำมันยังได้ทีมันละเหลือแต่บักนาวนี่แหละ
มัดเข่ามาที่
มันแรกสิลงมาเขาคือเก่า
พานเฮียงเพิ่นว่าเพิ่นมักสม รสจัดๆ
เสียคลิปหัวสุดท้ายแล้วนี่คลิปตัดเขา
พานทองนี่ไกลสิแล้วเนาะเขาเนาะ
เออ
กินพร้อมกันเนาะรอบนี้ก็ได้
เฮ็ดคลิปตำหน้าแล้วนะนี่ตำเขา
เฮ็ดคลิปซ้ำหน้าเลยรอบนี้
ทำเขาเลยนะ
โอ้ย ไก่กินข้าว
คือแล้วนะ ตำใส่กุ้งแห้งสิแสบ
งานนักเดี๋ยวเนี่ยก็ไป
ไปไทย
ไป
ห่วย
ไปส่งไปว่าเนี่ย
วันนั้น
เวลา
แล้วหมอไปส่งเขา
ยังส่งเนี่ยไป
โหยลงไปบาดนี้
เอาเวลา
แมน
แหไปส่งยังคือไปทางนี้
เอาไปขึ้นรถมา
มา โอ้
อะไร
ทางที่มันคง บ่หลา
ซิมตำบักหุ่งคอยก้อนจากมือ
กินอยู่บ่ เออเดียวกัน กินเด้อตับ
ซิมก่อนทุกคนเลย
นักปลาไก่
ไก่เขาจะเป้าคืน บ่
อืม
ยิงด้านกระทัน
อืม ซิมทุกคน
แต่เนี่ยไก่แห้จะได้ไก่แห้คือเก่า
ไปผูกง่าย
ปั๊บมึกซิบ
ประมาณ แต่สปี
ตักบันนี้ทุกคนเลยนี่
ส่วนหางมันงามอยู่
จักสีแสบจำได้บ่จัก
โอ้ไก่น้อย มันเลี้ยงไก่น้อยว่าสิตาย
นี่มามามา FC มา กินข้าวเที่ยงน้ำกันบัดนี่ โอ้โธ่ สีเหลืองเอฟแถมเลย จะขึ้นมังหุงเหิม ซีมก่อนบัดนี้มามาทุกคนมา
เบิกซีมก่อนเด้อ ซีมืออันนี้คัก
แซ่บหรือบ่แซ่บก็ให้ว่าแซ่บเด้อ
คักเออเออเบิ่งเบิ่งดองเบิ่งเนาะ
สูตรมาแต่เมืองส้น นี่
ซีมเบิดถ้วยหนึ่งหมดแล้วนี่
บ่า <laughs> หมดก็เฮงดีแล้วเนาะ
เอา
อ๋อตสีหน้านี่ยังสงสัยอยู่ได้นี่ได้
คัก
ขากบ่
เปรี้ยวๆนัวๆหวานๆหรือว่าจังซีโร่
บ่
คักคัก
ขากเนาะ
ว่า
อ๋อต
การโมผ้าวันนี้ห่วยอยู่กินน้ำได้นี่
ข้าวไปใช้คือไปกินน้ำกันก่อน
ผ้าเอาเมียทา
อ้าว
ห่วย
กินแล้วจะไป
นี่ทุกคน
บ่
กินได้จังไปเลย
เอาอะไรแหละนี่เมียทา
เอาอีกคำหนึ่งก็เนี่ย
คำหนึ่งบ่
อีกคำหนึ่งจากเมื่อขันแสบได้
ห่วย แซ่บดิ
อ๋อ
อร่อยบ่
นี่ บอกเลยว่ายั่วๆเลย คิดว่าจะแสบหรือว่าอะไรกัน
ก็สิเมื่อเอาจีนหน่อยเมื่ออันหนึง
เอาไปเลย
เอา เอาจีนหน่อยเมื่อป้อนดูก่อน
โอเคโอเคผมขอบใจละลาย
นี่เด้นี่แนวอะไรเมื่อนี่ ปลาแดกหมูเนา
ไอ้ช่าง
แกงหน่อไม้บ่
ปลาแดกหมูเนา
แกงหน่อไม้เด้นี่
โอ้มันเดือดสุดแล้วเนาะแกงหน่อไม้ยามนี้เนาะ
ปลาแดกเบ้าเฮี้ยงแซ่บบ่
ปลาแดกพันเที่ยงบ่แม่นปลาแดกหมูพันเที่ยงได้บ่เป็นปลาแดกพันเที่ยง <laughs> มาทุกคนกินข้าวบัดนี้
นี่
นี่แหละหน้าตาก็จะออกประมาณนี้แหละ
จะถามว่าเออ
พันทองซิมแล้วเมื่อเลย จักแสบบ่แสบบ่จักว่าซั่น มามามาบาทนี่
มาเด้อมาเด้อบ่สุขุมสุคน
ใส่ระบาดสัญญา
บ่ทันยาจักไปทางไหน
อ้าว กินข้าวทุกคนบัดนี้ไหมหุงซีมได้ตามหุงนี่
ชิมแล้ว
ซีมดูคืออยู่บ่
กำลังสิชิม แซ่บได้นี่
ยังบ่ทันได้ซีมแซ่บแล้ว
แรงจังลงโอเลี้ยง สิได้คลิป
จะได้คือบ่
แซ่บ
สิออกบ่ล่ะ ซีมคำเดียวสิออกบ่ล่ะทุกคนเลย จักแซ่บบ่แซ่บบ่จัก
โดย
มา นี่
แซ่บบ่ โอ้ยบ่มีผักผักบงก็บ่ไปเก็บ
นี่ตุ้ยผักเลยเอาข้าวเหนียวตุ้ย มาบ่าวต้อม
เอา ลงเสียก่อน น้ำ FC บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปตามกินอยู่พูเนาะ
โอ้ยเจียคือแล้วไปบัด
กินแต่หมู
อันนี้ไหน มาหุงเนาะ
เจียขึ้นไปตามอยู่ผู้
อีหยังล่ะอันนี้ต้มบ่รู้อีหยัง
ถอยเอา
อันนี้สิดอกหมู
ตับมัน
สามมื้อแล้วกินหมูนี่โอ้
บ่าวชัญญาเราบ่อยากเราไข่กินข้าวบ่แซ่บ
เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะ กินตำหุงบัดนี้
กินแต่หมูทุกวันก็บ่อยากแล้วเฮ้ย อยากกินปลาอีก เขาบ่มาขายกบนะเดี๋ยวเสือ
อะไรเจ้า มันเป็นจังไดกินหมูนี่บ่อยาก
เก่ามันใหญ่
แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่อยาก
อันนี้นะ
แซ่บ
มันไปซีอูแล้ว นอนนอนเว้ย
ทำไปทำของ
นอน บอกความนอนเด้อ
ตับก็แซ่บได้มันบ่คิวเนาะตับ นี่ตับเอา แซ่บนะ
อันนี้สิกินจะถึงโต๊ะ ผู้เดียว ให้ผ่านง่ายด้วยนี่มัน
เราจะหอนมันเนาะ
นี่แรงตาสวย
ตัวบักใหญ่นะโอ้หอนกัน
แต่มาคืนผู้รอบนี้ให้ผ่านเที่ยงนางทานให้เที่ยงเลย เหลือสำเนียงแล้วทุกคนเลย เหลือแต่ตอนมักหน้ากับตอนมักปีกนี่แหละ
นี่คงกินแสบไหม
แต่ได้ของกินแสบ
เขาเอง
บ่สัญญาบ่สบายทุกคนเลยจักสิขึ้นผู้ใดได้บ่มือขึ้นผู้เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนทุกคนเลย พักผ่อนแล้วก็ลงเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้ก็ได้ เริ่มสิค่ำแล้ว บ่าย 3 โมงแล้ว เพื่อเฮากินข้าวกินน้ำก็บ่ายโมงทุกคนเลย พักผ่อนนอนหลับฮอดบ่าย 3จ่อย จะได้ลงไปมัดข้าวต่อแล้วก็สิได้ขนข้าวเลยนะตอนแรกนี่นะ ตัวที่เฮามัดเมื่อเช้านี่ก็สิขนเข้าไปเลย เอารถไถละทุกคนเอ้ยคนก็ได้ ใส่รถไถคนเอามันจังไว พานต่อม เพิ่นนั้นบ่อยากกินเนื้ออะไรเพิ่นว่าบ่อยากกินหมูล่ะ
เอาเลย
เปลี่ยนมากินมะขามแทนละบัดนี้
มาเด้อ
มันก็สุดนี่แหละมะขามมันกินกับผักขะแยง
ว่าอยากยุบเด้
เจ้าปลาแดกอู้ตัวเดียวนะจงไว้ซะ
อร่อยปากแต่ลำบากตูด
โอ้เถอะ ที่ห้าวละบาทนี่ เอาคนทางนี้แล้วเขาก็สิไปคนทางนั้น ฝั่งที่เขาหมันเมื่อเช้าเนี่ยแหละ มื้ออื่นนี่ขึ้นภูทุกคนเลย เฮ็ดเวียกอันนี้แล้วก็ขึ้นภูเลยนะมื้ออื่นนี่ขึ้นแน่นอนมื้ออื่น เบิดแล้วทุกคนเลย จะได้เอากลับ เข้าไปไว้อยู่ร้าน โซเฟอร์ของเขากะพานเฮียง ใจเย็นเด้อหัวหน้าใจเย็นเด้อหัวหน้า โอ้ยพานเฮียงเฮ็ดเส้นแล้วบัดนี้
เกี่ยงตับ
<laughs> แล้วบ่ฮอดเที่ยงจ่อยบัดนี้
สุกบ่ละ
สุกบ่ครับเด้อขอยสิสุกโอ้ยบ่แม่นแล้วนะนี่ <laughs> มันบ่แม่นสุกรถถีบได้เนาะ จำเป็นแล้วพานเที่ยงเอ้ย แบกกลับเอาหั่นแหละ แล้ว ทุกคนเอ้ย น้ำมันรถหมด ย่างไว้เอาน้ำมันรถแล้วบาทนี่ก็ได้ โอ้โห บ่น่าเชื่อว่านายพรานกับสิผิดพลาดคือกันได้ได้น้ำมันน้ำเรียบร้อยทุกคนเอ้ยพุ่นและนายพรานเฮียงเพิ่นไปซื้ออยู่ในบ้านพุ่นแหละโอ้ติดรถไทยบ่ปลดเหล็กใส่ไปเลย ฮอดเฮือนเนาะบัดนี้เนาะ
หอดอยู่บาด
ฮอดอยู่บัดนี้ น่า ไปทุกคนบัดนี้ อีกประมาณรถเดียวกันแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะตะเวนก็สิตกดินแล้ว ดิตะเวนสิตกดินแล้ว เฮาสิเมาให้มันเห็ดรถเดียวไปเลยนะให้มันแล้วรถเดียวไปเลย จักสิเบิดหรือบ่เบิดก็บ่จักแล้วบัดนี้ โอ้ว่าสิแล้วทุกคนเลยบ่แล้วจ้อยมืดก่อนแล้วเนาะ โอ้ ว่าสิให้มันแล้วบ่แล้วครับ เฮ้ยสูงไปได้แต่ว่าบ่สูง โอ้พานเฮียงเฮ็ดแหละ โอ้ ทั้งเทิงจนห้องอ้ายเลย หมดจะบ่นี่
จะเอาอีกบ่ดิ
เอาให้หมดเลยเนาะ
เออ
เอาให้หมดเลยทุกคนเลย
ไปมอไปมอหมูแล้วยังบ่หลายครับ กดดันกันเลยแดดบ่ได้ ดึงขึ้นมาเขาแย่งค่ะ เห็นบ่
ถือว่าเรียบร้อยในมื้อนี้ทุกคนเลย มันขับมันมืดแล้วเนาะ เฮาก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละพ้อกันใหม่คลิปหน้าตอนขึ้นภูทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮาขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า